ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ปีการศึกษา 2565 ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าก่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา และการศึกษาภาคบังคับ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ตั้งอยู่หมู่ที่ 16 บ้านหนองมันปลา ตำบลนาจะหลวย อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 269 คน และมีจำนวนห้องเรียนรวม 12 ห้อง มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน ผู้บริหารคนปัจจุบัน นายสุวรรณ พลสมัคร
กัญชานะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละ 17 ก็ตามมาด้วยไอซ์แล้วก็ยาบ้าตามลำดับนะครับ
สถานการณ์ปัญหายาเสพติดรอบสถานศึกษา
ทีนี้ทางปปสเองเขามีความกังวล
โรงเรียนบ้านท่าก่อ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา
แล้วก็เป็นห่วงการใช้เฮโรอีนในกลุ่มนักศึกษาเหมือนกันนะครับ
มีการจัดการศึกษาระดับชั้นอนุบาลชั้นปีที่
เนื่องจากมีฤทธิ์
2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนมีอายุระหว่าง 4-15 ปี ซึ่งนับได้ว่าเป็นวัยที่กำลังอยากรู้ อยากเห็น อยากลอง มีโอกาสที่เสี่ยงต่อการติดยาได้โดยง่าย เพราะอิทธิพลของเพื่อน สภาพแวดล้อมทางสังคม ฐานะทางเศรษฐกิจ และสภาพครอบครัวที่แตกแยก โรงเรียนบ้านท่าก่อได้ตระหนักและเห็นถึงภัยร้ายแรงจากปัญหายาเสพติด จึงป้องกัน แก้ไข ปัญหา โดยจัดกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน และชุมชนได้ตระหนักถึงปัญหายาเสพติดจากข้อมูลดังกล่าว จึงได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งก็คือ 4 ต้อง 2 ไม่ สู่การปฏิบัติระดับโรงเรียน และจัดทำแผนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ซึ่งจะเป็นแนวทางที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยยุติปัญหายาเสพติด และช่วยในการเฝ้าระวังเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดได้ ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านท่าก่อได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ซึ่งมีบทบาท อำนาจหน้าที่ในการกำหนดยุทธศาสตร์ แผนปฏิบัติการ อำนวยการ กำกับ ติดตาม และประเมินผล การดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดกิจกรรมโครงการห้องเรียนสีขาว มีวัตถุประสงค์เพื่อให้โรงเรียนปลอดยาเสพติดทุกชนิด โดยมีองค์ประกอบ 4 ด้านได้แก่ ด้านที่ 1 ฝ่ายการเรียน มีภาระหน้าที่ในการช่วยเหลือในด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียน การบ้าน โครงงาน หรือปัญหาการเรียนในห้องเรียน ต้องรับผิดชอบ แก้ไข ช่วยเหลือ และให้คำแนะนำ คำอธิบาย ชี้แนะแหล่งเรียนรู้ และนำเสนอครูที่ปรึกษา ด้านที่ 2 ฝ่ายการงาน มีภาระหน้าที่ในการดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน รักษาของมีค่าและสมบัติของห้องเรียน วัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด ป้องกันอุบัติเหตุภายในห้องเรียน จัดสภาพสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และป้องกันไม่ให้มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ที่จะเกิดขึ้นในห้องเรียน ด้านที่ 3 ฝ่ายกิจกรรม มีภาระหน้าที่ในการจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมในทุกระดับชั้น อาทิ การเล่นดนตรี กีฬา ศิลปะ วัฒนธรรม และจัดกิจกรรม ซึ่งเป็นที่สนใจในกลุ่มของเพื่อนๆ เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่ไปมั่วสุม หรือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และด้านที่ 4 ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีภาระหน้าที่ในการสอดส่องดูแลความเรียบร้อย ทั้งในชั้นเรียนและมุมอับ อาทิ ห้องน้ำ หรือบริเวณอาคาร แหล่งที่ไปมั่วสุมสูบบุหรี่ ดูแลเพื่อน หากมีพฤติกรรมที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือพฤติกรรมเสี่ยง รวมทั้งปัญหาส่วนตัวในด้านต่างๆ ให้คณะกรรมการห้องเรียนแก้ไข แต่หากไม่สามารถแก้ไขได้ ให้นักเรียนบอกครูที่ปรึกษาเพื่อทำการแก้ไขต่อไป โรงเรียนบ้านท่าก่อได้ดำเนินกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด ส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด บุหรี่ แอลกอฮอล์ และด้วยกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ตามยุทธศาสตร์ ด้านการป้องกัน อาทิ กิจกรรม 31 พฤษภาคม วันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรม 26 มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก และกิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา เป็นต้น มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยครูประจำชั้น หรือครูที่ปรึกษาเป็นผู้ดำเนินการจัดทำในรูปแบบของธุรการชั้นเรียน ที่บันทึกข้อมูลการมาโรงเรียนของนักเรียน มีกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน จัดเก็บข้อมูลที่ได้อย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์พฤติกรรมของนักเรียน โดยใช้แบบประเมินจุดแข็งและจุดอ่อน SDQ เพื่อเป็นการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ตามสภาพการดำเนินชีวิตประจำวัน มีการประสานความร่วมมือระหว่างผู้ปกครองโดยตรง ซึ่งข้อมูลที่ได้จะนำมาคัดกรอง ส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน แก้ไขดูแลช่วยเหลือให้นักเรียนให้ดียิ่งขึ้น และสามารถแก้ไขปัญหากลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มที่มีปัญหาได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้สถานศึกษายังมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติดในระบบคาทัส โรงเรียนมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด และสรุปรายงานทุกภาคเรียน ซึ่งทั้งสองภาคเรียนพบว่าไม่มีนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด บุหรี่ เหล้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา โรงเรียนบ้านท่าก่อได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในการดำเนินงานด้านจิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อรับแจ้งปัญหายาเสพติดและอบายมุข ให้คำปรึกษา และหาทางแก้ไขปัญหา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อให้คำปรึกษา เสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆ ทางร่างกาย อารมณ์ สังคม ให้แก่ผู้เรียน เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด การพนัน การทะเลาะวิวาท การลักขโมย เกม และสื่อลามกต่างๆ เป็นต้น มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เกม สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านท่าก่อได้ดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงศึกษาธิการ กิจกรรมตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยเริ่มจากห้องเรียนสีขาว ซึ่งได้ดำเนินการอย่างจริงจัง มีการประเมินผลการดำเนินงาน และพัฒนางานตามหลัก PDCA ทุกปีการศึกษา จะมีการประชุมพัฒนาการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นระบบ เพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็ง และยั่งยืนตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า มุ่งพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพ สู่ศตวรรษที่ 21 มีคุณธรรม นำเทคโนโลยี มีความพอเพียง รู้รักสิ่งแวดล้อม ห่างไกลยาเสพติด และนอกจากนี้โรงเรียนบ้านท่าก่อยังได้มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำข้อตกลง MOU ซึ่งได้แก่ โรงพยาบาลนาจะหลวย สถานีตำรวจภูธรนาจะหลวย และเทศบาลตำบลภูจองนายอย จากการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียน ครู และสถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ ผลงานที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าก่อ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรโรงเรียนดีไม่มีอบายมุขปี 5 เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช 2564 ได้รับรางวัลยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ประจำปีการศึกษา 2565 รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2565 อันดับที่ 3 เกียรติบัตรยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดกลาง และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง ประเภทโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่น เนื่องในงานวันครู พุทธศักราช 2566 ผลงานที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร ครู นายสุวรรณ พลสมัคร ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 จากกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวกุลวดี ขวรรณสุข ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 จากกระทรวงศึกษาธิการ นางณัฐกฤตตา ยืนยาว ได้รับรางวัลเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขปี 5 เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช 2564 นางพิมพ์ชนก แสงคำกุล ได้รับรางวัลเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขปี 5 เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช 2564 นางสาวพัชรีพรสุมาน และนางสาวสุภาพรละคร ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันแปรรูปอาหาร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ผลงานที่เกิดขึ้นกับนักเรียน เด็กหญิงกชกร คูณราช เด็กหญิงทาวิสา บัวใหญ่ เด็กหญิงสิรินทิพย์ โคตรจังหรีด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันแปรรูปอาหาร ระดับชั้น ม.1 ถึง ม.3 เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 70
ควา รู้ในวิชาการเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคได้ และทำให้เป็นคนที่มีเกียรติ เป็นคนที่สามารถ เป็นคนที่จะมีความพอใจได้ในตัวว่าทำประโยชน์แก่ตนเองและแก่ส่วนรวม นอกจากวิชาความรู้ก็จะต้องฝึกฝนในสิ่งที่ตัวจะต้องปฏิบัติให้สอดคล้องกับสังคม สอดคล้องกับสมัย และสอดคล้องกับศีลธรรมที่ดีงาม ถ้าได้ทั้งวิชาการทั้งความรู้รอบตัวและความรู้ในชีวิต ก็จะทำให้เป็นคนที่ครบคนที่จะภูมิใจได้ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร